สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ส่องมวลซืนไทบ้านวิถีอีสานครับ เมื่อนี้เรามาตกปลาครับ คือเก่าเสือแปดกำลัง เฮ็ดหยังเพิ่นบ่นี่ถ้าเพิ่นปลูกอิหยังเฮ็ดสวน เสือแปดครับ อุปกรณ์ครับ ที่ใส่ก็คือเก่าครับ มาเบิ่งหมายครับเพราะว่า บ่ได้มาดูโดนแล้วครับหมายนี่ หมายตกปลา แต่ก่อนมันเป็นเพิ่นเฮ็ดตรงไว้โอ้ตรงก็ยังมีคือเก่าครับ มีคือเก่า เหยื่อที่ใส่คือเก่าครับเหยื่อหมานเหมือนเดิม ใส่แต่ตัวเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยว สภาพไม้ก็เป็น เป็นลำห้วยครับเป็นห้วย น้ำใสๆครับกับบัวใสปลาแดกคุณอยู่ เอามาลองตกกันเลยครับ ว่าสิได้ปลาบ่ โดนแล้วครับ ปลาค่อใส่ที่สวยครับ ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ปลาค่อใส่สวยครับ เหยื่อหมานเริ่มทำงานแล้วครับ ครับ หลังจากที่เราได้ตัวหนึ่งแล้วครับ บอกแล้วว่าไม้นี่เด็ดดีครับ สภาพไม้มาตรฐานดี เดี๋ยวเราลองไปลุยอีกเบิ่งอีกจักตัวครับว่าจะได้บ่ ไปเลยครับ โอ้มีไรครับมีไรมีไร โอ้ อุ้ย โอ้ โดนแล้วครับ อ๋อ เอาจนได้ครับ โอ้ย หลุดครับ เอาจนได้ครับ ปลาคอครับใส่สวยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ เอาจนได้เอาจนได้ ปลาคอใส่สวยครับ เปื้อนเบิดครับ ว่าสิบ่เปื้อนเมื่อนี่เปื้อนนี่ก็ครับ เปื้อนตัวนี้ครับใหญ่เติบครับ กะ ใส่สวยครับ ปลาช่อนครับกับเหยื่อหมันเหมือนเดิมครับ สองแต้มครับผม ฮ่า ก็หลังจากที่เข้าได้สองแต้มครับเมื่อกี้นี่ อ่าสองแต้ม จน ทีมขั้นเบ็ดเอาปลาเลยครับเมื่อกี้นี่ ลุดเสยเกือบบ่ได้ครับ ครับกะเข้ากะ ลองมาซ้ำอีก ซ้ำซ้ำไม้อีกทีนึงครับ เพราะว่าป่ามันเสียมา ป่าไม่ได้ชุ่มครับแถวๆนี้ มันมาเล่นน้ำไหลครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ครับผม สิบแต้มนะครับ แต้มที่สามครับ โอ้โห กินดีครับไม้นี่ ครับผม ครับเหยื่อหมานให้เก่าครับ อ่า บอกเลยครับเหยื่อหมานไว้ใจได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งอีกครับ หลังจากที่เราได้สามตัวแล้ว ได้สามตัวแล้วเรามาลองเบิ่งว่า สิมีแต้มเพิ่มบ่ ไปตามเบิ่งกันเลยครับผม ครับ เหยื่อหมานนึกเอาครับผม ไว้ใจได้ครับ เหยื่อหมานเท่านั้นครับ สงสัยเบิดแล้วครับ ไปสามตัวแล้ว ย้ายไม้ครับ ไปเบิ่งไม้อื่นครับ ครับ เท่ากับ ย้ายไม้ครับ ย้ายไม้ หลังจากที่เขาได้สามตัวแล้วครับ เท่ากับย้าย เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งเลาะเบิ่งน้ำข้างทางเบิ่งว่าเขาติดหมานบ่ แต่ว่า เหยื่อหมานนี่เหยื่อหมานนี่ไว้ใจได้อยู่แล้วครับนะ ไปเลยครับ ครับรถมอไซค์คู่ใจไปแล้วครับ เจ้าเวฟสีแดงเหมือนเดิม ไปลุยกันเลยครับ ครับเข้ากับมาหอดไม้แล้วครับ สภาพไม้ก็จะเป็นไม้ข้างทางคือเก่าครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น นาท่อครับ สภาพไม้ครับ ตัวนี้จะเป็นนาท่อครับ ไม้เดิมครับ ตั้งแต่คลิปก่อนๆครับเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งว่าเขาจะได้โตบ่ กับปลาคอครับใส่ที่สวยครับ ปลาคอใส่สวยครับกับ เหยื่อมันครับ เหยื่อมันไว้ใจได้ครับ ครับเขาก็ย้ายไม้มาครับ สภาพไม้ตรงนี้ก็สิเป็น ท่อน้ำเมื่อเก่าครับ ไหลลงไป หนองน้ำจันครับ อ่าตรง เขาคิดว่าปลามันจะ มา อยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็ มาลุ้นกันครับว่าเขาจะได้โตบ่ สังเกตเห็นโตปลาแล้วครับ มันมีปลาคอ สองสามตัวเล่นน้ำอยู่บนครับเดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันจะกินเบ็ดเฮาบ่ แต่ว่าสำหรับเหยื่อมันนี่บ่มีพลาดครับ ไปลองกันครับ กัดแล้วครับ เอาจนได้ครับ กับปลาคอใส่ กำลังดื้อๆครับ กับเหยื่อหมานให้เขาครับ มื้อนี้เหยื่อหมานทำงานขนาดครับสุดยอดเลยครับ เหยื่อหมานไว้ใจได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองมาซ้ำ หมายเบิ่งอีกว่าเราจะได้ปลาบ่ แต่ว่าปลาปลาชุ่มครับตัวนี้ ปลาโคตรเยอะเลย ครับก็ แบตจะเบิดครับแต่ว่าเขาก็ยังสิตกปลาต่ออยู่ครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามช่อง ม่วนซื่นไทบ้านวิถีอีสานนำเลยนะครับเด้อครับอุปกรณ์ครับคือเก่าครับรอกวีว่า ซีรีส์สองครับ อืม ก็ สวยครับสวย กับเหยื่อหมานครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่องม่วนซื่นไทบ้านวิถีอีสานนำเลยเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ มื้อนี้แบตกล้องจะเบิดครับ ก็จากลาไปด้วยคลิปสั้นๆ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม เหยื่อหมานครับ